อืม
อะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้มันนึ่งปูไว้นะคะ อันนี้จันที่มารีสอร์ทนะคะ
อือหือใช่เหรอ
อ่า
ใช่เหรอใช่จากที่มารีสอร์ทเหรอ
<laughs>
ใช่ค่ะ
อันนี้น้องเอไม่ใช่เหรอ
นี่น้องเอค่ะ
เอ๊ะ
แต่ว่าทำร้านที่จันที่มารีสอร์ท
เราจะบอกว่านี่ฉันนี่มารีสอร์ทได้ไงเนี่ย
ร้านจันที่มารีสอร์ทค่ะ
อ๋อเหรอ อือหือ
วันนี้มีเมนูอะไรครับ
ปูนึ่งค่ะ
ปูอะไรเอ่ย
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้อันตำใหม่หรือว่าไงนี่ไหนดูสิไหนไปโชว์หน่อยดิ ไหนไปโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อยอ๋อนี่เหรอ
อร่อยไม่ได้นี่ จิ้มแล้วก็รู้สึกว่ามัน
อ๋อ โหมีปูกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ทำไมต้องเรียงตามระดับไหลเหรอ เขาเรียงตามระดับไหลเหรอ เดี๋ยวดิ นี่เลย
ไหนลองชิมหน่อย
เรียงตามระดับไหลปู
ลองชิมดูก่อนดิอร่อยป่ะ
ชิมดูชิมดู
นี่นะ
มีไข่ไหมผมเลือกตัวเมียมานะครับเมื่อเช้า
อันนี้ตัวเมียนี่
อ๋อเริ่มมีไข่สีเหลืองแล้วไหนเอาเข้าปากไปแล้ว
โอ้ก็แน่นอยู่นะปูวันนี้
มีไข่ครับนี่ในซูมหน่อยไข่
โอเค
นี่เหลืองนี่ไข่นะฮะ
ไข่ครับไข่ไข่ไข่
โอ้มีไข่ด้วยนะครับ เออดีครับปูช่วงนี้มีไข่นะฮะนี่ครับ
โอ้นี่แสดงว่าปูนี้เพิ่งได้มาเพราะว่า
เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเนี่ย
ยังแน่นอยู่
แน่นแน่นแน่น
ไม่ปกติช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าลมไง ไม่น่าจะมีปู
อ่า อืม ก็เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าหลังจากชุดเนี้ยเป็นชุดกู้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับคือหลังจากที่เขาไปวางกันมาแล้วหลังจากเนี้ยจะไม่มีปูทานอีกแล้วครับ
อืม
จะเป็นช่วงที่เขาต้องกลับไปวางอีกรอบนึงนะฮะสำหรับชาวประมงบางเบิดที่ทุกคนก็พูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าช่วงที่เก็บกู้เนี่ยเอาหมดเจ้าสุดท้ายคือเจ้านี้นะฮะนี่ครับ
โอ้
โอ้โห
อืม เปรี้ยวสะใจเลยน้ำจิ้มน้องเอเขา
พอดีเขาไอ้นี่เขาใส่มะนาวเพิ่มนิดนึงฮะเมื่อวาน ที่กินกั้งนะฮะต่อเนื่องก็เลยมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มากินต่อเพราะว่าเราไม่อยากไปตำอีกนะฮะหรือว่าจะใส่น้ำปลาเข้าไปอีกนิดนึงได้นะครับนี่ครับ
อืม อืมนี่ไข่ครับไข่
ไข่นายชนอ่ะ
ไข่ไข่
โอ้นี่ไข่
เห็นไหมไข่ไข่
เอ้ยเดี๋ยวดึงนิ่งนี่เพราะกล้องมันจับไม่ทัน
ไข่
นี่ไข่
เติมหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ได้เติมเลยเติมเลยเพราะว่า น้องเอเอาไอ้นี้มาใส่อย่างเดียว เขาเอามะนาวมาใส่เพิ่มนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเติมก่อนนะครับ
เติมหน่อย
สุดยอดปูนึ่งนะครับ